สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกคนทุกทุกท่านครับพี่น้องครับ
ช่วงตอนหนาเทพเทแบบเต็มหนาเลย
สีดวงนู่นเลยเห็นปะ
ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน
จะอยู่เรื่องค่ะ
Official เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
แต่เนี่ยเห็นอยู่บ่
นั่นดิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องคะกินข้าวย่ำเช้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องที่พร้อมกัน
เราให้ช่วยเขาพี่น้องช่วยเขาช่วยน้ำ
กินข้าวกับผู้บ่าวแซมค่ะมื้อนี้
อยู่บ้านคุณแม่
หน้าบ้านเลยนะคะ
มื้อนี้กินข้าวกับลาบงัวเด้อพี่น้อง เคยวาดฝัน
อืม
อ้ากินข้าวบ้านหลังใหญ่หลังโตแท้
เธออยู่หน้าบ้าน
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีช่องกุ๊กไก่ด้วยนะครับอรุณสวัสดิ์สุข
ช่วยเขาช่วยน้ำ
พี่น้อง พี่น้องฝากข้าวฝากข้าวหน่อยด้วยครับ เด้อ
จะฝากกังฝาก
เอา
จะฝาก
ถ่ายรูปกัน
ถ่ายคลิปด้วยนี่เอ้ยถ่ายรูปปก
เออ ไทยปกไทยอย่างให้สวยงามตามท้องเรื่อง
ถ่ายเป็นไง นี
เอาฝากการฝากงานมันก่อนนะ
่ ฝากข้าวฝากข้าวคำอื่นเสาร์เก่านาฬิกาครับพี่น้องทางช่อง YouTube ตามนัทพลลำเพลินลำเพียวครับพี่น้องครับ
เป็นอย่าง ใครบอกโม่ตี
พี่เอมมี่มาเนี่ยนะ
ไหนต้นไผ่บอกมุ่ง
บัวละผลงานเพลงใหม่ตามนัทพลครับพี่น้องครับ
ซื้อเพลงยังบ้างเด้
คอยนางหวนงานดอกลำดวนบานครับพี่น้องครับ
อู้ก็สิซื้อยาพูดซื้อเพลงก็ได้
เอาที่เป็นหยัง
พูดผู้ใดผู้ตั้งให้
ผมนี่แหละผู้แต่งก็อยู่นี่
ตั้งเองแต่งเองร้องเอง
แมนครับลองเองแต่ผมฟังเองนะครับพี่น้องครับ
อืมเอา
ฝากพี่น้อง
บ่ฟังบ่สิฟังเนาะ
ไปกดไลค์กดแชร์
เอาให้ฟังอย่างน้อยนี่ได้บ่นี่
ฮะ
โอ้กินไม่เป็น
ลองซิมเบิง
เอาท่อน
แซ่บบ่น้อง
สปอย
นี่อัน
บ่
เอาเอาเกินหรือเอา
นี้แซ่บเนี่ยเอา
เอาท่อน อันนี้
ให้ซิมเบิงเธอแบบแต่ละคนมัก
บอพอนะ
เอาเกินหน่อยนึงแล้วกัน
ชอบเกินเถอะกินก็ข้าวสวย
ท่อนฮูปหน่อยนึง
อ่ะ
โอเคว้า
เอ้ยยัง
ดพี่น้องม่วนตลาดเนาะ
ท่อนนี้ก็เอา
เอาลองเบิ่ง
โอ้ยโอ้ย
ฮอดบัดยาม
ท่านได้ลองอยู่
เดินสามยางลำดวนบานเป็นทาง มันเมืองวางแท่โนเอางานปีนี้สิเงาเงาย้อนว่าสาวพนางลา
พี่คิมสิได้มากินเขาวปะเนี่ย
บ่มาพอดอกบอนเดิม
เออเอาสักนี่พอ
นี่
ตึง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 
เออต้องเป็นน้ำจิ้ม
รอฟังมืออื่น
เออรอฟัง
แม่นครับฟังปืนเก่าโมงเสา
เอา เอาท่อนนั้นฮูบกัน
คิมมัน อาบน้ำไง
หวนคืนสารเดออีนาง
คิม
ให้กลับคืนทางสีสะเกตบ้านเฮา
อาบน้ำแล้ว
สมสมเด็จหมองเดิมที่เก่าลำดวนมันเฉากะยันมาเจ้าใหญ่
มี อีแม่เอามาอีกโอ้ย
โอ้ ยพี่น้องอ่าขอบคุณเมียหลาย ๆ เด้อ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
โอ้ย
ป้าดเมียมาดีแห้งเทียพี่น้อง
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิปเอาลงช่องยังไง
ป้าดเบิ่งพุ่นล่ะ
มาตอนป่ามาโพด
เอาได้เอาไปแม่นะ
แม่เฮ็ดอันขนมจีนน้ำยามาให้กราบขอบพระคุณคุณแม่หลาย
โพแท้
ๆ แม่แล้วว่ามานั่งกินอยู่หน้าบ้านแล้วว่าซั่นคือบ่ไปกินในเฮียนว่าซั่นแม่แล้วว่า
บ่มีไผอยู่เฮือนเลยสิกล้าเข้าไป
โอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลาย ๆเด้อแม่เด้อป้าดเบิ่งพุ่นล่ะ
ข่อยก็เลยสิ
เอากินกินกิน
โอ้จำมา
ซิมเบิ่งดูน้ำยาคือเป็นตะเลิศแท้
อืมจำเอาเขาจำไม่ได้แซ่บครับ
เออ เอาแทรกมากิน
เอาอีก
ให้อีแม่อายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่เด้ออยู่ดีมีแฮง
บรรยากาศหลัง
มาอิ่มแล้ว
เด้อ
นั่งเบิง
บรรยากาศหลังบ้านแม่เพิ่นดีดีเนาะติด
เอามาจากครัว
ติดน้ำซี่เนาะ
เอามาเอามา
อืม
ยัง
อันนี้เอามาไอ้มาจากว่ามันมันฮอนฮอนอันนี้
ขอบพระคุณคุณแม่มาก ๆ เลยนะครับสำหรับขนมจีนน้ำยา
ฮอนฮอนเลย
ป้าดถ้วยจากกับมาให้กินแล้วก็ล้างให้แม่น้ำเด้อ
ถ้วยกับจานก็เอามาให้โอ้ โอ้ยบ่ได้ยากดอก
เนี่ย
โอ้ยแม่จะเป็นดีหลาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตะกี้อั่น
เขาจะมาซักผ้าบ้านเราหมด
ติ
ตะกี้หลาก็มาขายลอตเตอรี่อยู่แถวๆนี้ล่ะ
อืม
บือตะกี้ลา
แม่นบ่
มามาขายงานมันเกิดหลวงพ่อนี่ปีของหัน
ลา
อืม
ไอเซียมเราเกิดมานางดีๆไอคือจังฝ่ามาใส่
จากฟ้าวแหน่อยู่
อืมอืมตาตามมันหน่อย
อ๋อลืมไปแล้วเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่เก่า
เออ
มาขายเลย
ขายเป็นตาได้อยู่ดอกเพราะว่าคนบ่เล่นเลขต้องขายเลข
ผู้บ่บ่ไปใส่เลย ไอ้อิ่มมัดเมื่อบ่ว่าลงท่านไหลาย
ผู้ทางกิน
หมอลำม่วนบ่ล่ะแม่ป๊าดนอนฟังอยู่เรือนแม่นแล้วเรือนติดวัดเนาะ
คือว่าเข่าไปเบอร์
ก็แล้วนอนฟังอยู่เรือนก็ส่ำเราเบิ่งอยู่หน้าร้านนั่นตั่วโอ
อยู่ไกล้เถอะเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้ออีแม่เด้อ
เหลือเพื่อไว้
เฮ็ดมาให้แม่แหน่
นี่ไรเฮ็ดให้อยู่นี่
เอ้า
สีซิมเล็กๆซื่อๆ
บือเมียนบอ
เล็กไปเล็กมาบืดเหมือน
บอของผู้ใด
คันมีบักถั่วนำคือสิแซ่บเนาะคันมีบักถั่วนำแหม
ปลาน้ำยาปลานิ่นปลานั่นอีกนะ
ปลานิน
ป๊าด
อ๋อ
เป็นหน่วยอันนั้น กินมาไหม
ปลานิน
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อโอ้ใจแม่นดีหลาย
เอาลูกสาวจะแม่นโดน
ป้ายังครับนี่แม่
โทรเอิญอยู่บ่
ทั่วสิมีเน็ตบ่
ต่อมาทางไหนมันเชื่อมเน็ตฉัน
ป้ายังนี่แม่
เออ
เพียนระวังกลางเลย
ไปใส่
ปลาตะเพียนเลี้ยงเองติแม่ป๊าดปลาตะเพียนก็เลี้ยงเอง
ไปแต่เนื้อร้ายได้ป่ะนี่แม่
โอ้ยอดสาวาเนี่ย
มาแม่ป๋ามากินนำกันนี่
มามา
นมจีนน้ำยาปลาตัว
แม่เพิ่นเอา
แม่แล้วเอาอันนั้น
ไงนึงพ่อ
น้ำน้ำกินยา
ขนมเส้นน้ำยาให้กิน ดีหลาย
เออแม่ดุมคือประมาวะ
แม่
แมน
โทรเอิ้นเลาแม่
คุณอุดม
นมจีนน้ำยา
ตอนอย่างรถใจ
เขาเอิญคุณอุดม
โทรเอิ้นแม่ดุมเนี่ย
ตอนอย่างน้ำเก็บแตงโมแต่ละมือ
สมือนี่ต้อง
โอ้เริ่มเจ็บท้องแล้วแม่
บักแตงโมบ่มีดอกรอบนี้
เลือด
นัวครับ
ให้ซิม
อิ่มแล้ว
อืมเป็นแต่นัว
บ้านเขาจะกินก็ไม่หน่อย
ว่าเป็นแต่นัวสู
นะพี่น้องเบิ่ง
เป็นแต่นัว
เนื้อแบบแน่นๆแข็ง
แม่เลาก็เลิศหลายดี
เหนือเป็นเหนือ
ๆแม่
หลาย
นมจีนน้ำยาค่ะ แม่เพิ่นเอามาให้หม้อบักใหญ่หนึ่งแม่
อยู่อยู่หม่องเก่านี่แหละ
อยู่นี่แล้วพี่ไปใส่
นี่อยู่หมองเก่าแม่
มากินมากิน
เอ้า
มามามา
เลย
อืม
เดี๋ยวกันยางมาเดี๋ยวกัน
ทำไมอ่ะ
บ่
ยางมา
บ่เกิด
บ่กินกับบ่กินขาดละแม่ค่ะ
เออเออ
ไอเสี่ยมแม่
เอาโซ้ยๆ
แซ่บน้ำยาซ้ำเนี่ยแซ่บ
แม่เจ็บท้อง
ว่าหยอกอะไรกันเลยว่าหยอกกันหมด
เย็นกับบ่เค็ม
ฮะ
กินได้กินชิมมันกันนะ
ของมักพี่น้องขนมเส้นน้ำยา
เย็นกับบ่เค็มเนี่ย
แม่นก็ดี
อืมซ้ำนี่แหละฉันมัก
โอ้ยอันนี้พักแกมอะไรกันนี่เนาะคุณเนาะ
อืม
ไอ้กำ เสียงมึงดังแฮงบ่ล่ะแม่เข้าบ้านบ่
ธรรมดาละงาน
ธรรมดา
แม่น
กันด้วยลำโพงมาทางนี้กะแย่เยอะละแม่
เรือนติดวัดเนาะแม่เนาะธรรมดาล่ะ เสียงดัง
วันที่เก้ามิถุนายนนี่การร้านสิบวชนี่ไม่พัชรีสิ
โอ้
โอ
ย
ป้า
้
โอ้ยอีกโดนอยู่ดอกครับ
เดือนมิถุนา
อีกโดนอยู่ดอก
กันย่าชูสามน้อยบัดแพงได้ย่าก็ต้องอยู่พร้อมเพิ่นว่าไอ้เห็นได้ย่าเพิ่นว่า
ฮอดอยู่แล้ว
นี่คือนั่งปิดวงเหรอ
เราปิดยี่สิบแปดมิถุนาแม่นบ่
อืดเนื้อปลาแม่เต็มอยู่
ทุกทุกปีนะ
นี่เป็นเหนือไอ้ตายเนาะ
อืม
อันอันปลาคนอันปลานิ่น
ครับ
น้ำยาควันหมอแล้วคำนี้บอกทั่วนี่แซ่บเพราะน้ำสิหวานๆ
มันก็สิคน
อืม
บักทั่วกันเอาขึ้นในดองเนี่ยก็สูง
นั่น
เทมหนึงคนแล้วเอาขึ้นในเล่า
เงียบเลยพี่น้องเงียบเว้าๆน้ำกันน่ะ
กินเขาวต่างคนต่างโสยแล้วนี่
น้องพี่น้องส่วนขนมจีน
ยั่วๆจ้า
แซ่บ
อืมถึงความทรงจำ
อิหยัง
เออมันออกตัวไหนเด้อ
ออกตัวใด
อืม วันนี้ข้ามน้ำชีพนะอยู่หมองนี้เลย <laughs> ขามมานี่วันนี้ข้ามน้ำชี
อิหยัง ผู้ใด
ห่างจากบ้านจากรั้วมือนี่
ฮะ
หารั้วอ่าหารั้วก็บ่ได้หยังมาสู่กินเนี่ยเนาะ
โอ้ยเอาไปเลยเต้นได้ดมเดียว
แต่อยากมากิน
แกงบอล
โอ้แกงบอลนั่นบ่
โอ๊ยบ่รู้ว่ามีแกงบ่อน
อืม
มีแต่แล้วมากินบ่เป็นเคยกินแล้วมันคันคอเลยบ่
แกงหมองหมดปลาซิว
เดี๋ยวมันเลี้ยวเขาหมองใดอ้าย
กินจักเที่ย หมกปลาซิวอะ
นี่เกิดสิมาทางนี้จากบ้านน้ำเมืองไหม
เดี๋ยวเขาบ้านสองคน
เขาบอกเขาสองคนบอกตรงมาเลยบอก
อืม เออตรงมาตำตึกลง
นี่บอกไก่ด้วย
นี่ออกไปตามซี่ไปตามซี่ไปบ้านพ่องามแล้วกับบ้านสองคน
เอาประภาดานไปไสไปเอาอิหยัง
อืมโอ้ข้ามบ้านหนึ่งตอนนั้นผมไปกับพ่อวันไหมออกไปทางทางหลังทางหลังหนองแพงไหมไอ้
อืม
ตรงไปหนึ่งมันจะมีหนองอีกบ้าน
สะออน สะออนแต่เนื้อปลานี่
มื้อนี้เราไปไสต่อก่อน
หนึ่งบ้านยังไงออกไปครับผม
บ้านอะไร
อะไร มื้อนี้
บ้านอิหยังเกาะ
มื้อนี้เราไปเล่นบ้านหยังมื้อนี้
มื้อนี้อยู่บ้านอำเภอเพ็ญ
อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรเด้อพี่น้อง
อำเภอเพ็ญ
อุดรมื้ออื่นขึ้นหนองคาย
เด้อมื้อให้กำลังใจ
อืม
ครับ
ที่มาสนับสนุนเพียงไกลบ่มื้อนี้
เช็คก่อน
บ่ปานใดดอกประมาณ
ประมาณจักโล
ประมาณร้อยหกสิบนี่ล่ะมั้ง
ฮอดบ่
มันอยู่บ่
โล180อยู่บ่
เอ่อวันนี้วันที่สิบหกเนาะตลาดนัดวันเสาร์
อำ อำเภอเพ็ญ
แสดงว่าในตัวอำเภอ
โอ้ นี่แหละ
ตลาดนัดวันเสาร์
จักโล
ตอนนี้ครับ
นี่แหละเคยโพสต์ชุกมดีล่ะยานอยู่ยานผิดกฎหมายนี่อยู่เลยบ่พังบ่ผ่านเดียว
ร้อยแปดสิบห้าครับ
เออเห็นบ่
เกือบสองร้อยเลยโอ้
พู้นนะ
โอ้แม่มาอิ่มคักแต่แม่มากินนำกันเด้อ
เนี่ย
เมาตอนนี้ในลูกนี่
ไปแล้วไหม
มึง
โอ้ไม่เอาเอาไข่นกนะ
เอาเอาข้าวเหมาอยู่แม่ยี่สิบบาทเนี่ย
จ้าจักถุง จ้า
เอาไข่นก
ไข่นกเข้าเมา
ไข่ทุกไข่นกทุนกระบาทครับ
ข้าวเหมาพี่น้อง
ถุงละเศร้าจ้า
เอาสำหรับพี่น้องกราบขอบพระคุณคุณแม่หลายๆนะครับมานั่งกินอยู่เห็นคุณแม่แล้วก็เอาขนมจีนน้ำยามาให้จะเป็นดีหลายนะครับ เอาจะสำหรับครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สักนี้พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เอาอย่างนี้